สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับท่านที่รอคอยแนวคิดดีๆนะครับแรงบันดาลใจแล้วก็เทคนิควิธีการที่ทำให้เราสามารถที่จะพลิกชีวิตจากปัญหาที่เราประสบนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นหลายๆเคสหลายๆกรณีที่เกิดการแก้ไขปัญหาได้อย่างน่าทึ่งนะครับเพื่อสิ่งเหล่านี้มันจะได้เป็นประโยชน์กับพวกเราในการที่จะนำไปใช้นะครับวันนี้เรามาไกลถึงเหนือสุดแดนสยามนะครับนี่คือจังหวัดจังหวัดอะไรนี่
จังหวัดเชียงรายครับ
จังหวัดเชียงรายนะครับเรามาพบกับหนุ่มนักธุรกิจไฟแรงที่นี่นะครับทำหน้าที่หลายควบหลายอย่างเลยแนะนำตัวหน่อยฮะ
จังหวัดเชียงรายครับ ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐสิทธิ์เครือวงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อแจ็คนะครับก็ เป็นคนพื้นเพจังหวัดเชียงรายเลยนะครับ
ครับ
เกิดที่นี่นะครับแล้วก็ทำงานที่นี่นะครับ
โอ้ปักหลักที่นี่เลยบ้านเราครับผม
ปักหลักที่นี่เลยครับก็ทำงานก็ไม่ไกลบ้านครับ
ฮะ
ก็ติดใกล้บ้านเลยในบ้านเลย <laughs> ครับ
อ๋อเหรอจริงๆก็คือคนที่นั่นเลยใช่ไหมฮะอ๋อ
คนที่นั่นเลยครับใช่ครับ แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับด้านก่อสร้างครับก่อสร้างก็ทำก่อสร้างมาตลอดนะครับ
ครับผม ทำก่อสร้างมาตลอด
ปัจจุบันก็รับหน้าที่อะไรรับตำแหน่งราชการด้วยนะครับ
และทำราชการแต่ว่านอกเวลาก็คือว่าก็เป็นเรื่องของเราที่เราจะสามารถที่จะมีธุรกิจเสริมซึ่งเราก็เลือกธุรกิจที่เอ่อเขาเรียกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมาะกับความสามารถของเราคือเราเก่งเรื่องก่อสร้างก็เลยทำรับเหมาก่อสร้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นอกจากรับเหมาก่อสร้างแล้วทราบว่าทางท่าน จะเรียกท่านท่านแจ็คดีกว่านะ
ครับได้ครับครับแจ็ค
แจ็คนะฮะท่านนายช่างแจ็คนะครับก็
ครับ
รับเหมาก่อสร้างแล้วก็ยังมีธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ด้วย
ครับคือเริ่มแรกเนี่ย เราทำงานในหน้าที่ก็ก่อสร้างมาตลอดนะครับแล้วก็
ครับ
ก็เลยมีโอกาส คนเห็นผลงานเห็นฝีมือครับเขาก็ให้ไปเป็นที่ปรึกษาโครงการเริ่มแรกๆครับที่ปรึกษาโครงการรับออกแบบรับเขียนแบบ
อือฮึ ครับ
ต่อมาก็ให้ไปช่วยคุมงาน
ครับ
ต่อมาไม่มีคนทำงานเขาก็จ้างไปทำให้ <laughs> ก็เลยไปได้ก่อสร้าง
<laughs> มันมันเป็นวิวัฒนาการ
เป็นวิวัฒนาการครับ
ในสิ่งที่เราเอาตัวเข้าไปเกี่ยวพัน
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือคือหลักการก็คือว่าเราอยากจะเป็นอะไรอยากทำอะไรเอาตัวเข้าไปเกี่ยวกับพวกนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นั่นคือก็เลยได้กลายเป็นผู้รับเหมา
ใช่ครับ
ครับผม
คือมันเริ่มจากความชอบอะครับเพราะผม
ครับ
มา รู้ตัวเองแล้วว่าคงไม่ถนัดด้านไหนละนอกจากด้านก่อสร้างก็เลยมาด้านนี้มาตลอดนะครับก็
อืม ครับ พัฒนาตัวเองฝึกตัวเองทำเต็มที่ก็เลยเก่งด้านนี้
ใช่ครับ ทำเต็มที่ ใช่ครับ
แล้วไปทำโครงการโปรเจกต์ได้ยังไง
มันเริ่มจากว่าตอนแรกนะครับมันมี เอ่อ อาจารย์ครับอาจารย์เป็นครูที่สอนที่โรงเรียนมัธยมนะครับ
ครับ ครับ
ท่านมีที่ดินอยู่แล้วก็ท่านก็ถามว่า เอ๊ะมีที่ดินไม่รู้จะทำอะไรผมก็บอกว่า
อืม
งั้นก็ทำอาคารพาณิชย์ขายสิครับเพราะว่าทำเลมันได้มันติดถนนใหญ่ นะครับถนนใหญ่
อ๋อเราก็พูดไปอย่างนี้
พูดไปอย่างนี้แกก็บอกว่าตอนแรกก็ว่าโอเคอยากทำ
ครับ อืม
ตอนหลังท่านก็บอกว่าแก่ละไม่อยากลงทุนละผมก็บอก
อืม
เอางี้ไหมงั้นผมเป็นคนทำ
อืม
อ่าเราก็เลยมีโอกาสได้ไปลงทุนทำ
ครับ
ครับลงทุนสร้างขาย แต่ท่านเป็นที่แล้วเราเป็นผู้ก่อสร้าง แล้วก็แบ่งผลประโยชน์กันคนละครึ่ง
อ๋อ ครับ
ครับ ก็ทำไปทำมา ก็ใช้เวลานานอยู่ครับ ตอนนั้นก็ไม่มีตังค์สักบาทตอนที่ทำนะครับ
อ้าวเหรอ
ก็อาศัยว่าใจสู้ทำก็มีเงินก็เข้าไปทำใช้เวลานาน
ก็คือเอาง่ายๆ ใช้เงินหมุน
ใช้เงินหมุนไป
ค่อยๆทยอยทำไม่ได้เร่งมีตังก็ทำ
ครับ ไม่ได้เร่ง ใช่ครับ ใช้เวลาสร้างกว่าปีกว่า
ไม่มีก็หยุด ปีกว่ากี่ห้องนะ
ปีกว่า เก้าห้องครับ
เก้าห้อง กี่ชั้น
เก้าห้องสองชั้นครับ
อ๋อ สองชั้นก็ไม่ได้สูงมากนะครับไม่ได้เยอะมาก
ก็ไม่ได้สูงมากครับ ครับ
หน้ากว้างเท่าไหร่ที่ทำ
เอ่อสองชั้นเนี่ยมันมีเก้าห้องห้องละสี่เมตร
อ๋อ ห้องสี่เมตรนะครับก็มาตรฐานที่สุดละ
ห้องละสี่เมตร ใช่ครับมาตรฐานที่สุดแล้วครับ
ครับผม ใช้เวลาอยู่ปีกว่า
ก็ได้ทำไป ปีกว่า เพราะว่าไม่ได้เร่ง
ไม่ได้เร่ง
แล้วช่วงไหนมีตังก็ทำไม่มีตังก็หยุดก่อน
<laughs> หมุนทำจนกระทั่ง
ครับ จนกระทั่งเสร็จครับจนกระทั่งแล้วเสร็จแล้วก็ทีนี้ไอตอนทำอ่ะมันก็มีคนมาจองเยอะนะครับ แต่ว่า
โอ้ เราก็ใจชื้น
เราก็ใจชื้น
ขายได้แน่นอน มีคนสนใจ
เออ เราก็เลยตัดสินใจทำ
ครับ
พอถึงเวลาปั๊บสร้างเสร็จเขาไม่เอาจริงครับนะ
อ้าว หมายถึงว่าคนที่มาบอกเราที่เรากล้า
ใช่ครับใช่ครับ
เอางี้เรากล้าที่จะสร้างโดยที่ไม่มีเงิน เพราะคิดว่าขายได้แน่นอน
ครับ ครับ
มีคนสนใจบอกฉันจะเอา
ใช่ครับ
คนนั้นก็จะเอา คนนี้ก็จะเอา
ครับ ใช่ครับ
พอสร้างเสร็จ
ไม่มีใครเอา เอาเข้าจริงๆไม่เอา <laughs> ครับ
<laughs> ไม่เอา แล้วเราทำไงต่อ
ก็ผมก็ใช้เวลาใช้วิธีการประกาศขายอะติดโปสเตอร์นะครับไวนิลขนาดใหญ่เลยสี่คูณแปดเมตรเต็มถนนครับ
ครับ ครับ โอ้
ติดจนเปื่อยอ่ะสองรอบอะครับ ก็ไม่มีใครไม่มีใครมาซื้อ
ไม่มีใครถามเราเลยเหรอ
ใช้เวลา มีถามมันก็มีคนมาถาม
ถาม
ยื่นธนาคารยื่นอะไรก็หลายหลายหลายรายอยู่สักสามสิบ
แล้วก็ผ่านไป
ก็ผ่านไปครับ
ไม่ได้
บางคนก็จองไว้ เราก็ไม่กล้าขายให้คนอื่นละ
ครับ ครับ
อ่าผ่านไปก็
ใช้เวลานานไหมตอนนี้
เงินจอง ผมใช้เวลาสองปีไม่ได้ขายสักห้องอะครับ
สองปีหลังจากสร้างเสร็จ
สองปีไม่ได้ขาย ใช่ใช่ไม่
ไว้อย่างนั้นน่ะป้ายเปื่อยขึ้นป้ายใหม่
ไม่ได้ขายเลยครับ ครับ
ครับผม
รับโทรศัพท์จนก็คือมีคนโทรมาก็บ่อยอะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ซื้อไม่รู้เพราะอะไรครับ
ครับ เราไปพูดยังไงนะไม่ซื้อ พอจำได้ไหมว่าวิธีพูดอะไร
วิธีพูดผมก็คือเขา
ช่วงนั้นน่ะ
เขาก็บอกว่า เออเขาสนใจจองอ่ะ
สนใจ ครับครับ
เราก็จองแค่ห้าพันเราก็เอาละอ่าเราขายไม่เป็นเนาะ
อ่า ๆครับ อ่า
จองก็จองไปเขาก็ยื่นแบงค์ไม่ผ่านเขาก็หายไปเลย
แล้วเขา เราต้องคืน ห้าพัน เขาไหม
ก็คืนให้เขาครับคืนให้เขาก็หายไป
อ๋อก็หายไปก็ แล้วก็ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
ผ่านไป สอง ปีกว่า
ผ่านไปผ่านไปสองปีไม่ได้ขายสักหลัง
ครับ
สักห้อง ก็เครียดเครียดมาก
แก้ยังไง เครียด
พอดีมีรุ่นพี่ครับ
ครับผม
มีรุ่นพี่แนะนำว่า ผมก็ไปซื้อหนังสืออาจารย์มาอ่าน เห็นหนังสือก็เลยเอาหนังสือมาอ่าน
อืมเขาแนะนำให้ไปซื้อหนังสืออาจารย์มาอ่าน
ไม่ผมไปซื้อมาก่อน
อ๋อ ไปซื้อมาก่อนอยู่แล้ว
ไปซื้อมาก่อนแล้ววันนั้นมีโอกาสไปงานงานศพ
อ่าฮะ
งานศพไปเจอรุ่นพี่ก็คุยว่าเนี่ยผมไปอ่านหนังสือนี่น่าสนใจนะ
เออ
รุ่นพี่บอก พี่ไปมาแล้วอ้าวอ้าวเหรอ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวอีกสองวันเนี่ย
<laughs> ฮะ
จะคุยกับอาจารย์
เออ
อาจารย์มาที่เชียงราย
ๆ อา
นะครับก็เลยอ๋องั้นผมไป
ครับ
ก็เลยก็เลยมีโอกาสได้ไปคุยกับอาจารย์
อ๋อ ครั้งแรกที่เราเจอกัน
ก่อนนั้น ที่เจอกันครั้งแรกตอนนั้นยังไม่ได้เป็นลูกศิษย์
อะฮะครับผม
อ่าก็ไปไปคุยปั๊บก็เลยเป็นลูกศิษย์วันนั้นเลย แล้วก็ไปหลังจากถัดจากนั้นมาสักครึ่งเดือนก็ไปเรียนคอร์ส
อืม ครับผม
ครับไปเรียนคอร์ส ก็เขาเข้าใจเยอะ
จะจะไม่ผิดก็ชวนคุณรวย
ใช่
ด้วยอสังหารุ่น
สามสิบเจ็ด
รุ่น สามสิบเจ็ด ครับผม
วันที่เจ็ดเดือนเจ็ด
โอ้ยจู
<laughs> วันที่เจ็ดเดือนเจ็ด
<laughs> รุ่น สามสิบเจ็ดโอ้โหยังจำได้นะเนี่ยอาจารย์ลืมไปแล้วเนี่ยโอ้
รุ่นสามสิบเจ็ด ยังจำได้ยังจำได้ครับ แล้วก็ก็ไปเรียนก็ได้ความรู้หลายอย่างนะครับ
อืม
คือพื้นฐานผมจริงๆแล้วเนี่ยพอผมทำก่อสร้างมาเยอะมานานมากเป็นที่ปรึกษาทำอะไรหมดทุกอย่างเนี่ยผมว่าเรื่องก่อสร้างเนี่ยผมถนัดและผมไม่เป็นรองใครมีแต่คนมาปรึกษาและมีแต่คนให้ทำโครงการแต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำโครงการเอง
ครับ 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 อืม ครับ
แต่พอมาทำโครงการเองปั๊บเจอเรื่องขายตอนนั้นขายไม่เป็น
อ
เออมันเป็นืเรื่องใหญ่ครับคือสร้างเป็นแล้วขายไม่เป็นสร้างดีมาก
ม ครับผม ครับ ครับ
ผลงานฝีมือดีใครๆก็ชมแต่ขายไม่ได้
ฮะฮะงานนี้บอกต่อต่อเนื่องตลอดเวลาแต่ขายไม่ออก
ใช่ ใช่ครับก็ค่ะ ใช่ครับ คราวนี้ก็ไปไปเรียนของอาจารย์หลักสูตรนั้นนะครับ
ครับ มันเก็ตอะไรขึ้นมา
เก็ตวิธีขายอย่างเดียว
วิธีขาย
วิธีขายและแนวคิด
แนวคิดวิธีขาย
ครับ ครับ
อืม
หลังจากนั้นถัดมาแค่เดือนครึ่งอ่ะ
ครับ
ผมขายหมดเลยเก้าห้อง
เก้าห้องใช้เวลาเดือนครึ่งหลังจากติดมาสองปี
ขายหมด ครับ ใช่ครับ ขายหมดเลย
ขายยังไง
เราขายโดยวิธีไม่ไม่ต้องรอคนซื้อเมื่อก่อนเนี่ย อันดับแรกนะครับ
ครับ
ถ้าใครมาจองเราก็คิดว่าเขาจะเอาละ เราก็จะเราก็จะไม่ไม่
โอ้มั่นใจจะจบแล้วฉันไม่ต้องไปพยายามหาใหม่ละ
อ่า เราไม่ขายต่อละ
ครับ
สุดท้ายพอไปยื่นแบงค์พื้นเลยสามสี่เดือนห้าหกเดือนมา
รอกันไปเถอะ
ไม่ผ่านเออแล้วก็ต้องกลับมาเริ่มต้นขายใหม่อีก
พอไม่ผ่านก็ มาเริ่มต้นสตาร์ทใหม่
มันเป็นอย่างนี้ใช่ครับ
หาคนใหม่
ใช่ ตอนนี้ก็เลย จากตอนแรกผมตั้งราคาขายห้องละสองล้านหนึ่งแสนบาท
ครับ
ผมตั้งราคาใหม่เลยสองล้านห้าอ๋อสองล้าน
<laughs> โอ้ คิด คิดแพงมากเลยนะ
คิดแพงกว่าเดิมอีกคิดแพงกว่าเดิมแล้ว
ได้ได้ เก้าห้อง ห้องละสี่แสนเก้า สามล้านกว่าเลยนะ บวกขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับ มันก็เป็นได้กับดอกเบี้ยภายในสองปีที่เราต้องจ่ายนะ
อ๋อถือถือว่าเอาคืนแล้วมั้งเอาคืนแล้วโอ้โหสุดยอด
เอาคืนแล้วครับ ก็เลย ค่าจองผมก็ต้องจองสองหมื่นห้าพันไม่เอาละใส่
สองหมื่น บอก ตอนนี้กล้าพูดใช่ไหมแต่ก่อนนี้
กล้าพูดละ
ห้าพันได้ไหมครับ
ใช่เพราะ
ตอนนี้บอก เออ จองสองหมื่นไอ้พูดอย่างนี้ไหม
ใช่ตอนนั้นเราเราอยากได้คนจองไงอยากให้เขามาซื้อเท่าไหร่ก็เอาเออเท่าไหร่ก็เอาตอนนี้ไม่ได้สองหมื่นผมก็เลยคิดว่าพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเขากล้าจองเยอะแสดงว่าเขามั่นใจที่เขาจะซื้อละ
อ่าอ๋อเลยเท่าไหร่ก็ยอม อ่า เขามีกำลังแน่
ใช่ถ้าเราบอกสองหมื่นถ้าเขาไม่เอาเราก็ไม่เป็นไรก็
ไม่เป็นไร ฉัน ฉันก็หาคนใหม่
เราก็หาคนใหม่ อย่างเงี้ยเราไม่เสียโอกาสในการทำตลาด
อือหือ
ครับแล้วก็ผมก็มาเรียนรู้การตลาดผ่านทางสื่อโซเชียลครับก็ได้ขายเยอะ
แต่ก่อนไม่เคยใช้
ปลดป้ายเลยไวนงไวนิลไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่มีประโยชน์เพราะมันเป็นถนนใหญ่ครับรถมันวิ่งเร็ว
<laughs> เออ ฮะ มันอ่านไม่ทัน
มันอ่านไม่ทันครับมันอ่านไม่ทันครับ
ครับอืม
ก็เลยปลดล็อกตรงนี้ครับแล้วตอนนี้ก็เลยเริ่มมาทำอสังหาสองสามโครงการละครับ
อ๋อพอขายตัวนั้นจบแล้วนะครับความมั่นใจเกิดขึ้น
ครับใช่ครับ ความมั่นใจเกิดขึ้นวิธีวิธีขายรู้
อืม
รู้จักดูทำเลรู้จักสุดท้ายแล้วก็ต้องเอา ผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง
ครับ
ใช่ครับ
โฟกัสไปที่ลูกค้า มุ่งเป้าไปที่คนที่จะมาซื้อบ้านเรา
โฟกัสไปที่ลูกค้าใช่ ใช่ครับ
อืม กลับมาจบไปแล้วโปรเจกต์นั้นเก้าหลังหลังจากที่เก็บเอาไว้นานพอสมควร
จบไปแล้วครับ
จนป้ายเปื่อยแล้วเปื่อยนานมากเลยใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้มีโปรเจกต์ในมือ
นานมากนานมาก <laughs> นานมากครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วครับ เริ่มเอาที่ดินมามาทำขาย
ครับ
ครับ จัดสรรแบ่งล็อกทำขายก็
อืม
ล่าสุดนี้เพิ่งทำไปเนี่ย ได้ที่ดินมาแปลงหนึ่ง
ครับ
เจ้าของเขายังไม่รู้เลยว่าที่ดินอยู่ที่ไหน
อ้าวทำไมอ่ะ
พอดีเขามา
เป็นที่มรดกพี่อะไรเขาปะ
เขาประมูลประมูลมาประมูลมาแล้วไม่รู้ว่าที่อยู่ไหนแล้วเขาก็มาถามผมผมบอกอ๋อโอเคผมทำให้ก็เลยจับที่มาแล้วก็ไปแบ่งแปลงขาย
อ๋อเหรอ อืม อืม
สัปดาห์แรกจองมีมีแปดแปดแปลง
แปดล็อก ได้แปดล็อก
สัปดาห์แรกแรกจองไปสี่ล็อกอะ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งเดือนนี้โอนไปสองล็อกละ
อืม โอ
<laughs> ครับเร็วมาก
้
ที่ดินยัง เพิ่งพอดี เราได้ที่ปุ๊บเนี่ย มันต้องใช้ระยะเวลาในการแบ่งแปลง
ครับผม
นานนิดนึงถ้าแบ่งนะเร็วกว่านี้ก็คงโอนได้เร็วกว่านี้ละครับ
ครับ อืม
ครับ
โอ้ ตอนนี้โอนไปแล้ว
โอนไปละ
แต่ แต่นี่คือนี่ไม่ได้ใช้เงินเราเลยใช่ไหม
ไม่ได้ใช้สักบาทครับ
โอ้โห นี่คือใช้เงินคนอื่นโดยของแท้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ ใช่ใช่ครับ ใช้เงินที่ที่ก็ที่คนอื่น ไม่ใช่ที่เราด้วยครับ
ที่ก็ที่คนอื่นโอ้ เขาบอกว่าคุณเอาไปทำเลย
เอาไปทำเลยครับ
แล้วก็แบ่งกำไรกัน
ใช่ครับ
โอ้
ก็ทำก็เป็นที่ที่ทำเลดีครับทำเลดี
ครับผม
แบ่งแปลงก็ถูก แปลงก็ราคาไม่แพง
มันแปลงออกมาสวย
แปลงแปลงสวย
และราคาไม่แพงตอบโจทย์อืมแล้วตอนนี้มีโปรเจกต์ข้างหน้าอีกไหม
ครับวิวก็ดีครับ ใช่ครับ
วางแผนไว้
มีครับ ตอนนี้ก็มีที่ในมือสองสามราย แล้วก็ มีคนเอาที่มาให้ทำเยอะมากตอนนี้เกือบทุกวันนะครับ
ให้เฉย
ให้เฉยๆ น้องเอาที่ไปทำไปดูซิว่าทำอะไรได้ <laughs> เยอะครับเยอะ
ๆ อือฮึ โอ้ ดีไม่ดีจะมีคนเอาเงินมาให้ทำด้วย
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ต่อไป <laughs> ครับ
ครับ เพราะว่าถ้าเราทำเสร็จโปรเจกต์หนึ่ง สองโปรเจกต์สามโปรเจกต์เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมเคยทำหมดละ
อืม
บ้านจัดสรรใหญ่ๆเนี่ย ไปวางผัง ไปทำแผนที่จัดสรรแบ่งจัดสรรให้เขาหมด แต่ไม่เคยทำของตัวเองสักครั้ง
ไม่เคยคิดฉุกมาว่าฉันจะทำของตัวเอง
ใช่ ใช่เพราะคิดว่า มันต้องคนรวยเท่านั้นถึงจะทำโครงการอย่างนั้นได้ครับ
อ๋อไอ้ที่ไปเปลี่ยนความคิดเมื่อไหร่
ไปเปลี่ยนหลังจากที่ไปเรียนหลักสูตรอาจารย์นี่แหละครับครับ
โอ้โห
ก็เลยรู้ว่าโอ้ความสามารถเรามี connection เรามี เรามีทุกอย่าง
ครับ
ขาดอย่างเดียว
พลิกตรงนี้
พลิกตรงนี้ครับ
ให้มันเป็นโอกาสของเรา
ใช่ครับ ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ขาดละ
ไม่ขาดละ
ตอนนี้โอกาสมาเพียบละ
ได้เพียบแล้วครับ
โอเค
ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ได้มีโอกาสไปเรียนหลักสูตรวันนั้นครับ ก็พลิกชีวิตผมแล้วก็ทำให้ผม
อืม
ได้มีความรู้หลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับงานก่อสร้างครับ แล้วก็ ซึ่งเป็นงานที่ผมรักอยู่แล้วครับ ผมต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็ให้คนที่อยู่อาศัยเนี่ยเขามีความสุขนะครับผมอยากอยู่ให้มีความสุข
ครับ ครับผม
สุดท้าย เอาเงินไว้ท้ายไว้ทีหลัง เอางานไว้ก่อน
อืม
เรื่องเงินจะตามมาเองครับ
อืมอื
ครับ
ม
ครับ
สุดยอดมาก นี่คือการพลิกสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นทุนภายในของเราที่เราสั่งสมไว้
ใช่ครับ ครับ
หลายคนก็เพิ่งสั่งสม แต่บางคนสั่งสมไว้แต่ก็ไม่ทราบว่าตัวเองมีทุนภายใน
ใช่ครับ
ณ วันนี้ท่านแจ็คเองก็
ครับ
รู้แล้วว่าสิ่งที่ฉันมีนี่มันสามารถสร้างประโยชน์ได้อีกมหาศาล
ครับ
แล้วก็สามารถสร้างผลลัพธ์ให้เห็นได้ประจักษ์ แล้วก็เป็นที่เป็นจริง และผมก็ชอบมากว่าในสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้ง
ครับผม ครับ
เราเอางานเป็นตัวตั้งเมื่อไหร่ที่เราเอางานเป็นตัวตั้งความรู้ความสามารถและการตอบ
ใช่ครับ
สนองความต้องการของผู้บริโภคอย่างครบถ้วน เงินมันจะมาเอง
ใช่ครับ
ความรวยมันจะตามมาเองนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ท่านต้องบอกว่าในช่างแจ็คนะ
<laughs> ครับ
ที่แบ่งปันกับพวกเราวันนี้นะครับ
ครับ
ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ในสิ่งที่หลายๆคนอาจจะติดคล้ายๆกันนะครับ ก็สามารถที่จะปลดล็อกได้นะ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ